ถ้าใส่มันเป็นประจำ มันจะช่วยกระตุ้นรูขุมขน ทำให้ผมเติบโตไว ลดการหลุดร่วงด้วยค่ะ เมล็ดผักชีเป็นสูตรอายุรเวทของอินเดีย ที่ใช้ในการกระตุ้นทำให้ผมงอกใหม่เร็ว ลดการหลุดร่วง และลดรังแคค่ะ ให้เราใช้เมล็ดผักชีนะคะ อันนี้จะเป็นแบบแห้งหาซื้อได้ตามตลาดค่ะ เมล็ดผักชีมีวิตามินต่ำ แต่มีใยอาหารมาก แมกนีเซียม และแคลเซียมสูง ให้เราเอาเม็ดผักชีประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ไปตำไปบดหรือยังไงก็ได้ให้ละเอียด และเราก็เอาน้ำมันมะกอกที่ใส่กับผม ถ้าใครไม่มีใช้น้ำมันมะพร้าวแทนก็ได้ค่ะ เทน้ำมันมะกอกประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่า 4 ช้อนชาลงไปในชาม เอาไปอุ่นให้ร้อนก่อน ถ้าสะดวกเลยก็คือเข้าไมโครเวฟประมาณ 1 นาทีให้พอร้อน และเราก็เอาเมล็ดผักชีที่เราตำละเอียดแล้ว ใส่ลงไปคนให้เข้ากัน เมล็ดผักชีอุดมไปด้วยแมงกานีสและเหล็ก สามารถต้านอนุมูลอิสระ ช่วยล้างพิษออกจากหนังศีรษะนะคะ มันจึงเป็นการเหมือนเปิดกระตุ้นรูขุมขนบนหนังศีรษะ ให้รับน้ำมัน ซึ่งมันจะออกฤทธิ์ร้อนต่อหนังศีรษะ แต่ใส่ไปมันจะไม่ได้ร้อนนะคะ และเราก็นวดกระตุ้นเพื่อเปิดหนังศีรษะ ทำให้ผมงอกเร็วขึ้น ลดการหลุดร่วง ขจัดรังแคด้วยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรอายุรเวทของอินเดียโบราณนะคะ มันจะช่วยทำงาน2อย่าง คือสร้างรูขุมขน ควบคุมผมร่วง แล้วก็กระตุ้นให้ผมงอกเร็ว ที่เราทำแล้วให้เราเก็บใส่ขวด เก็บไว้ใช้ได้จนหมดนะคะ ให้ใช้ประมาณอาทิตย์ละ 3-4 ครั้ง ใส่ก่อนที่เราจะสระผม ใส่เป็นเหมือนหมักเอาไว้นะคะ วิธีใช้ก็คือหลังจากที่เราทำแล้วนะคะ ให้เราใส่เน้นบนหนังศีรษะ แหวกไปเลยตรงไหนที่ว่าบางแล้วก็ผมร่วง เราก็ทา ที่สำคัญเราต้องนวดกระตุ้นด้วย เพราะว่าเป็นการทำให้หนังศีรษะเกิดความร้อนแล้วก็กระตุ้นเข้าไปถึงข้างในหนังศีรษะ เขาค้นพบแล้วว่ามันเป็นสูตรหนึ่งที่ดีที่สุดในการกระตุ้นให้ผมงอกใหม่ แล้วก็โตเร็วขึ้นนะคะ เพราะว่ามันมีสารต้านอนุมูลอิสระ มันจะส่งเสริมการเจริญเติบโตของเส้นผม ต่อสู้กับผมร่วง มันจะช่วยทำให้หนังศีรษะแข็งแรง เมื่อแข็งแรงแล้วผมที่งอกใหม่ก็จะดำสีเข้มขึ้นนะคะ แล้วมันก็ลดปัญหารังแค สูตรนี้ให้ทำแล้วก็หมักไว้ประมาณ 20-30 นาทีนะคะ ถ้าให้ดีก็คือใส่หมวกคลุมผมให้มันอบ จะได้มีความร้อน ถ้าทำสม่ำเสมอจะเห็นผลภายใน 1 เดือน ถ้าคนที่ผ่านการย้อมทำสีมีสารเคมีเยอะ อาจจะเห็นผลภายใน 2-3 เดือนนะคะ มาหยุดผมร่วง ลดปัญหารังแค แล้วก็กระตุ้นให้ผมงอกใหม่เร็วขึ้น เข้มขึ้นนะคะ
ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ Herbs for Health Family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ